วิน
ครับ เอา พิง
ผมรู้สึกสงสัยเพื่อนของผมมาก
เขาขอโทษนะพิง วันนี้พิงอยากได้อะไรบอกวินเลยนะ วินจะซื้อให้ทุกอย่างเลย หายงอนวินได้แล้วนะ
สงสัยว่าทำไม ทั้งๆที่แฟนของเพื่อนผมเขาเป็นคนงี่เง่ามากแต่เพื่อนของผมถึงได้หลงรักและยอมแฟนสาวของเขาขนาดนั้น จนกระทั่ง จนกระทั่ง ผมได้เจอคนคนหนึ่ง
วิน วิน โอ๊ย ไปแล้ว
พิง โอ้ย โห
ไอ้วิน เขา เป็นใครกันนะ หลังจากวันนั้นผมก็มาที่ร้านเดิมมุมเดิม เผื่อว่า จะได้เจอเขาอีกครั้ง ผมเฝ้าถามตัวเอง ว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เพียงเพื่อจะได้เจอคนคนหนึ่งอีกครั้ง อืม
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าฉันขอนั่งตรงนี้ด้วยคนได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับพอดีว่าตรงนี้มีคนนั่งแล้วครับ ต่อให้มีคนเข้ามาหาผม ผมก็ไม่ได้สนใจ เพราะหัวใจของผมถูกคนนั้นขโมยไปแล้ว จนผ่านไปเป็นเดือน ผมเริ่มหมดหวัง ผมคิดว่าเราคงไม่มีบุญวาสนาได้เจอกันอีกแล้ว
เฮ้ยนัท โห ไม่เจอหน้ามึงตั้งเดือนนึง มึงหายไปไหนมาวะ เออมึงมึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
เปล่าเปล่ากูไม่ได้เป็นไร
ทำหน้าเหมือนคนอกหักไปได้ ทั้งที่มึงก็ไม่มีแฟน เออนัท มึง มากับกูหน่อยดิ
ไปไหนอะ
เออนะไป
เฮ้ย แปลกๆนุ้ย
ไป เออไปด้วยกันหน่อย
ไอ้วิน
ไป
ไปไหนวะ
ไปด้วยกันเฮ้ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยพากูไปไหนเนี่ย
เออนะ
ใช่ครับผมได้เจอเขาอีกครั้งคนที่ทำให้หัวใจของผมเต้นไม่เป็นจังหวะ วินเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
เขาชื่อแยม เขาเป็นน้องสาวแฟนกูเอง ไปเรียนต่อที่นี่อยู่ได้เป็นเดือนละ
เอ้า แล้วทำไมมึงไม่บอกกูวะ ให้กูไปคาเฟ่ไปนั่งรอเขาเป็นเดือนๆอะ
เอ้า ก็กูเคยถามมึงแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามึงไปคาเฟ่ทำไมทุกๆวัน กูชวนมึงมาบ้านกู มึงก็ไม่มา
เออ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแยมนะคะ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนันนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับ
อย่าแม้แต่จะคิดทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายน้องสาวฉันละ
อ่ะ ที่รักครับ ผมว่าเราไปเดินเล่นตรงโน้นดีกว่าเนาะ อ่ะไปไปไป
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังกับคนที่รัก เหมือนผมนะครับ